สวัสดีครับผมพบกับอู่ซ่อมรถยนต์ช่างเป็ดนะครับผมใครที่สนใจต่อรถยกนะครับผมติดต่อผมได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่นะครับผมก็จบไปอีกคันนึงนะครับผมมาดูการขึ้นหางของ Isuzu D-Max สี่ประตูนะครับผม สำหรับคันนี้ก็ แอล สองร้อย ก็จบลงไปนะครับรอแต่ อ่า ทำสีนะครับแล้วก็มีวีโก้นะครับที่มาเข้าคิวกันนะครับกำลังรื้อนะครับแล้วก็ Isuzu D-Max นะครับ เรามาดูการขึ้นหางนะครับผม อ่าขึ้นหางกันนะครับขึ้นเงียบนะครับเงียบนิ่มนะครับ อ่านะครับผมอ่าขึ้นยืนดูครับหางล็อกแน่นหนานะครับผมสำหรับอ่ารถยกช่างเป็ดนะครับอ่าข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่ง ยืนเลยคนตัวใหญ่ยืนลงไปครับ ไม่มีหางไม่มีดิ้นนะครับผม ก็จบลงไปนะครับ อ่าดูการลงหางอีกรอบนะครับนี่ครับสำหรับสีประตูนะครับวันนี้ทำสีนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับอ่าขึ้นหางครับ นี่ครับ ขึ้นนิ่มขึ้นช้านะครับแล้วก็ล็อกเองนะครับ นี่ครับนี่ อันนี้นะครับไม่มีกระดุกกระดิกนะครับเป็นเหล็กใหญ่นะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเหล็กเล็กจะหักหรือเปล่านะครับนี่เป็นเหล็กใหญ่รางน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ก็คันนี้ก็พร้อมทำสีนะครับ รอทำสีนะครับ วีโก้สี่ประตูจะถอดกระบะตัดวันนี้นะครับผมตัดวันนี้เป็นสี่ประตูนะครับเป็นรถแก๊สนะครับ อ่าเบนซินสองพันเจ็ดโฟนะครับผม คันนี้จากอ่าระยองนะครับผมจากระยองนะครับตัดเป็นรถยกนะครับก็จะตัดวันนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำสีสองคันนี้ให้จบก่อนนะครับก็คือ D-Max สี่ประตูนะครับ โอเคนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อ่ะให้ดูอีกรอบนะครับ บอกแล้วว่าคนขึ้นแข็งแรงนะครับคนขึ้นแข็งแรงนะครับ เออนะครับ อ่าเก็บหางนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมพร้อมยกพร้อมใช้งานพร้อมอุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับล็อกแน่นหนานะครับ โอเคครับดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บหางขึ้นนะครับ โอเคครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับผม